สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ วันนี้มาจากประจวบเลยเหรอนะเห็นบอกว่าอยากเจออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมตัวเป็นๆ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> อ่ะวันนี้มาสักลายมืออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะ ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยเป็นการสักลายมือเขาเรียกว่าพิธี ไม่เน้นเจ็บ ไม่เน้นปวด ไม่เน้นกรีด ไม่เน้นอะไร
ค่ะ
สักเป็นพิธีบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะอ่ะเริ่มเราก็ใส่ถุงมือก่อนนะครับ ใส่ถุงมือ นะครับ ใส่ถุงมือเพื่อป้องกันนะครับ ยุคในไวรัสโควิด -19 เราต้องมีความสะอาดนะครับ เราอาจจะเป็นพาหะ หรือบุคคลที่เข้ามาจะเป็นพาหะก็ได้ แต่อาจารย์มงคลเนี่ยไม่กลัวนะ ไม่กลัวเรื่องโควิด ไม่กลัวเป็นก็รักษากันไปหรือว่า ยังไงก็แล้วแต่ แต่ไอสิ่งที่กลัวก็คือ ทำงานไม่ได้ <laughs> ไม่มีอาชีพนี่น่ากลัวมากที่สุดนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่กลัว เพราะฉะนั้นเป็นหรือว่าใครหรืออะไรรักษากันไป สู้กันไป ชีวิตก็เป็นสิริมงคลบอกกล่าว เพราะฉะนั้นมาถึงปุ๊บเราก็จะทำความสะอาดลายมือ นะครับ หลังจากเราไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างฝ่ามือเราก็จะมาทำความสะอาดฝ่ามือนะครับ ด้วยการทาแอลกอฮอล์นะครับ ทาแอลกอฮอล์ อ่ะมาสองฝ่ามือเลยนะครับ เส้นวาสนาใช้เงินเก่งใจถึงใจใหญ่ เส้นวาสนาสองเส้นเหมือนกันนะหาเงินเก่งนะกล้าได้กล้าเสียใจดีเนินพฤหัสกว้างนะครับ ก็เรียกว่าเป็นนักบริหารเส้นชีวิตเข้ม เด่นชัดกล้าหาญปีนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
33
33 โอ้โหดวงบ้าบิน นะครับ ดวงบ้าบิน 3 ดาวอังคาร 2 ตัว 3 3 แสดงว่าดวงแข็งมาก ดวงเลข 3 อัตตาหิอัตโนนาโถ ผู้หญิงเป็นเลข3นี่ดวงแข็งดวงแกร่ง ใครก็แล้วแต่ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ ดาวอังคารเขาเรียกดาวนักสู้นะครับ3 3 รวมกันได้ 6 6 พระศุกร์สนุกสนานล่าเริงเขาเรียกว่าเป็นคนกล้าหาญใช้ซื้อความสุขทุกอย่างทุกชนิด หมดแล้วหมดกันไป เพราะเลขศุกร์6มันสนุกสนานมันล่าเริงศิลปินนะอ่ะมานะครับ วันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมสักเป็นพิธี เราสักเป็นสิริมงคลเท่านั้น เราไม่เน้นเจ็บ เราไม่เน้นปวดนะเดี๋ยวรอให้แห้งสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ยาชา ยาชาเนี่ยเป็นแค่พิธี เราไม่เน้นเจ็บ แต่เพียงแต่บางคนเนี่ยเขามาเขากลัวเข็มเขากลัวอะไร เราจึงจำเป็นต้องที่มียาชาให้เขาบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวรอช่วงนี้แห้งก่อนนะครับ อาจารย์ก็จะมา ฉีด นะครับ เข็ม อันนี้เป็นเข็มนะเข็มเป็นแค่เขียน อาจารย์เอาเขียน เพราะว่ามือข้างฝ่ายเนี่ยอาจารย์จะเซฟมือแล้วก็เขียน นะเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
อาจารย์ระหว่างแห้งถามได้ไหมคะ
ใช่ถามได้ครับ
ถ้าเป็นจุดอย่างนี้มันมีปัญหา
อันนี้เป็นไฝดำใช่ไหมไฝดำอยู่
มันเกิดมาเองอาจารย์
เนินจันทร์
แต่ก่อนไม่มีนะคะ
ใช่เขาเรียกว่าจุดหรือว่าไฝดำหรืออะไรแล้วแต่ถ้าอยู่บริเวณเนินจันทร์จำไว้เลยนะเนินจันทร์คือเนินแห่งจินตนาการเนินแห่งการเดินทางพวกนี้จะเป็นเส้นเดินทางกระทันหันไฝปานสิ่งต่างเข้ามาเราจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับกระทันหันทั้งสิ้นถ้ามันอยู่เนินสุขก็คือครอบครัวถ้ามันอยู่เนินจันทร์คือการเดินทางหรือจินตนาการนะครับมันอยู่เนินในก็เกี่ยวข้องกับตรงเนินนั้นนะครับของเราเส้นชีวิตนะครับจรดข้อมือเป็นเส้นเข้มแกร่งนะครับเป็นผู้หญิงหนักแน่นเส้นสมองสวยไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปเส้นสมองตัวนี้ปลายแยกเป็นแฉกนี่คือแปลความหมายว่านักพัฒนาคือเป็นคนไม่ชอบอยู่เฉยคนที่มีเส้นสมองปลายแยกเนี่ย ยุคไหนยุคไหนเขาจะเรียกว่านะครับพยายามที่จะหางานที่เหมาะสมกับตัวเองให้ได้เขาเรียกว่าเป็นนักคิดนักสู้ยิ่งไวรัสโควิดยุคนี้เส้นสมองเนี่ยเอ้ยมันไม่อยู่เฉยแล้วมันจะต้องหางานจะต้องอะไรทำเอ๊ะยุคอย่างนี้คนเขาเอาอะไรเขาทำยังไงนะครับเขาอยู่ไงรอดดวงเส้นสมองเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าจะต้องทำให้รอดให้ได้แล้วเป็นไหม
เป็น
นี่คือนิสัยเราเลยนะจำเลยนะเส้นสมองปลายแยกเป็นแฉกนะครับเขาเรียกว่านักคิดไม่ว่าจะยุคไหนมันเอาตัวรอดให้ได้มันจะช่างสังเกตปัญญาดีนะครับเส้นจิตใจอุตสาหะเส้นวาสนาของเรานะครับมี2เส้นนักบริหารการเงินการทองแต่ใช้แหลกหาได้ใช้จ่ายซื้อความสุขเพราะเส้นวาสนาจะเอ็นรวมกับเส้นหัวใจนะครับเกิดเป็นเนินพฤหัสที่กว้างเนินพฤหัสเขาเรียกเนินธรรมะนะครับเนินใจบุญเนินการกุศลเพราะฉะนั้นคนที่มีเนินพฤหัสกว้างแบบนี้เก็บเงินไม่อยู่ใจดีงานกุศลงานบุญงานฟรีงานอะไรทำทั้งหมดดวงเราจะเป็นงี้เลยนะเป็นไหม
เป็น
นิสัยเก็บเล็กผสมน้อยงานฟรีงาน ดวงนี้จะได้ดีเวลาอายุมากคำว่าอายุมากก็คือเพื่อนเยอะเราใจดีจิตใจที่มีความเมตตาคนที่เขาเข้ามาก็จะสนิทสนมเราก็จะพ่วงปากต่อปาก ทำคนนี้นำคนนี้ไปอะไรต่างๆกิจการการงานเราทำอะไรอยู่ก็จะมีคนช่วยเหลือหลักสี่ขึ้นไปจะดีนะครับเพราะว่าสะสมเพื่อนฝูงมันก็จะมีคนหลากหลายเข้ามาทำงานประจำทำงานอะไรดวงพวกนี้เขาเรียกดวงชอบอาสานะครับอาสาคนนู้นคนนี้ใครเข้ามามักจะไม่ขัดใจ คำว่าใครเข้ามาก็คือเหมือนกับเพื่อนร่วมงานหรือทำอะไรต่างๆจะไม่ค่อยขัดใจนะครับอ่ะเรียกว่าใจดีวันนี้อาจารย์จะสักเส้นวาสนาของเราจะเอาเกิดเส้นที่เกิดเนินพระจันทร์เนี่ยนะยาวพุ่งขึ้นไปถึงนิ้วกลางเป็นเส้นที่ดีที่สุดหลักของการนะครับสักของอาจารย์มงคลเป็นสักพิธีอ่ะแห้งแล้วตัวนี้แหละ ยาชานะครับเราก็จะใช้ตรงนี้นะครับ สักเป็นพิธีคือบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมถูมือทั้งสองฝ่ามือนะครับถูให้ทั่วนะครับ ทั่วเสร็จแล้วก็ประกบฝ่ามือนะครับ ถูนะครับ ประกบฝ่ามือตรงนี้แหละคือคาถานะครับบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิ นะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีมิตรมีเพื่อนมีบุคคลต่างๆเข้ามาอุดหนุนช่วยเหลือมีโชคมีลาภ มีความโด่งดัง คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างๆไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้ วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือชาตินี้หรือบุคคลที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องจะมีวิบากกรรมความทุกข์ความทรมานสักเพียงใดจะไม่เป็นอันตรายกับตัวเราแม้แต่ปลายผิวขน และเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีสิ่งต่างๆที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและครูบาอาจารย์ของตัวเราจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุ้มครองดวงชะตาไปตลอดชีวิตสาธุสาธุสาธุนะอันนี้คือการบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ตอนนี้อาจารย์ก็จะมาทาวัสลีนนะครับวัสลีนเพื่อที่จะให้ฝ่ามือนะครับมัน รื่นนะเพราะบางคนเนี่ยนะครับฝ่ามือฝืดหรืออะไรเราก็จำเป็นที่จะต้องนะครับใช้ในเรื่องของวัสลีนถูมืออีกครั้งนะครับถูมือ นะของสักที่อาจารย์สักหรือเขียนเนี่ยไม่ติดนานนะครับเพราะว่าเราไม่เน้นกรีดเน้นเจ็บเราเน้นเป็นพิธีเท่านั้นนะครับเริ่มของมือขวาก่อน นะครับ ขอมือขวาก่อนอาจารย์จะใช้เส้นวาสนาที่ดีที่สุด เกิดเนินพระจันทร์เขียน อันนี้คือเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์จะยาวไปทาง ประกบกับเส้นที่เรามีนะครับ และยาวพุ่งขึ้นไปถึงนิ้วกลาง เส้นวาสนาก็คือเงินงานความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นเส้นที่ยาว พุ่งไปนะครับขึ้นไปถึงนิ้วกลาง เป็นเส้นที่สร้างนะครับต่อ ท้ายแล้วก็ต่อข้างบน นะครับ ขึ้นไปถึงนิ้วกลางนี่คือลักษณะเส้นวาสนาที่ดีที่สุดการเงินการทองต่อไปนี้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเส้นอาทิตย์นะครับ จะไปทางนิ้วนางเส้นอาทิตย์เขาเรียกเส้นชื่อเสียง เส้นอาทิตย์ไปทางนิ้วนาง เส้นเกียรติยศ สัญลักษณ์ยาวต่อจาก นะครับเส้น วาสนาของเราเราจะไม่เอาชนเว้นวรรคเว้นช่องไฟไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ยาวไปทางนิ้วนางเส้นเกียรติยศส่วนเส้นพุทธจะยาวไปทางนิ้วก้อยเส้นพุทธคือคำพูดการติดต่อเจรจาวาทศิลป์คำพูดที่ดีเส้นอาทิตย์คือเกียรติยศชื่อเสียง ความกตัญญู3เส้นตัวนี้นะครับพาให้คนเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเป็นนักบริหารเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิริมงคลอ่ะขอข้างนี้ครับ นะ ข้างนี้อาจารย์จะเอาเส้นวาสนาตรงนี้นะครับแล้วยาวพุ่งขึ้นเลยเธอก็มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือแฝงเหมือนกันนะ ซึ่งแปลความหมายว่ามีลางสังหรณ์คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำนะครับ หาคู่ยากเหมือนกันนะเธอเนี่ย เส้นคู่สมรสย้อยลงนะ
ไม่มีเหรอคะ
โอ้มันไม่ใช่ว่าไม่มีเป็นคนละเอียดนะครับหาคู่ยากถ้าเกิดเลือกก็ต้องได้ดีที่สุดนะครับแต่ก็มีนะปีนี้33แล้วมีคู่ยัง
อืมมีแล้วค่ะ
มีแล้ว
มีแบบก้ำกึ่ง
ก้ำกึ่งนะก็อยู่กันคนละที่หรือว่า ไม่สามารถอยู่ด้วยกันมากกว่ามั้งเส้นคู่สมรสย้อยลงนะครับอ่ะ
ประมาณนั้น
วันนี้สักไปให้อยู่กับเราได้เลยเจริญรุ่งเรือง มีสิ่งที่ดีไม่มีปัญหาหรอก นะครับเส้นคู่สมรสแค่มียากแต่มีแล้วก็จะ มีสิ่งที่ดีต่อไปนี้สักให้สามารถมีความสุขอยู่ด้วยกันได้เจริญรุ่งเรือง นะครับ เพราะว่าเส้นคู่สมรสเรามันบอกอยู่ นะครับแต่ มีเส้นที่ดีอยู่นะครับเจริญรุ่งเรืองต่อไปนี้นะครับ เส้นเกียรติยศ เส้นอาทิตย์ ความเจริญรุ่งเรืองมีความผาสุก ความมั่นคง เส้นวาสนานะเกิดเนินพระจันทร์ เป็นเส้นที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นสัญลักษณ์รุ่งโรจน์ประกบกับเส้นวาสนาที่เรามีเอ็นไปตามเส้นเลยนะ ให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมีความมั่นคง นะพุ่งขึ้นไปถึงนิ้วกลาง ต่อไปนี้การเงินหลักทรัพย์มีความ รุ่งโรจน์มีโชคมีลาภมีดวงดีอ่ะเสร็จ
อื ม
นะเจริญรุ่งเรือง
เป็นหมอดูได้ไหมคะเนี่ย
เป็นหมอดูได้มีกากบาทกลางฝ่ามือแบบแฝงต้องใช้การสอนใช้สิ่งต่างๆแนะนำแนะแนวนะครับกลางฝ่ามือแบบมันจะไม่กลางเป๊ะมันแฝงไง
อืม
เขาเรียกว่าดวงเหล่านี้พอมาแนะนำแล้วจะดีนะ
อืม
ประกบนิดนึงนะเป็นหมอดูได้ช่างสังเกตไอ้ที่ อยู่กับใครยากก็เพราะไอ้นี่แหละนะครับชอบอ่านคน ต่อไปนี้ให้สนุกสนานตลกเฮฮา นะครับเป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วจะมีคู่ได้เพราะว่าเป็นคนลายมือขี้ระแวงนะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายแต่วันนี้ตลกติงต้องอารมณ์ดีไปนะแล้วความรักจะอยู่ได้คำว่าตลกติงต้องอารมณ์ดีก็คือให้สนุกสนานเพราะว่าเป็นคนช่างสังเกตเส้นคู่สมรสอยู่สูงแล้วปลายย้อยแล้วมีกากบาทกลางฝ่ามือพวกนี้ชอบจับผิดคู่มันทำให้อยู่กับใครยากต่อให้คนดีแค่ไหนมาอยู่กับเราเราก็ชอบคิดเล็กคิดน้อยแต่วันนี้แก้ไขด้วยตัวเราหัวเราะไว้การมีคู่มีความรักเนี่ย นะครับโดยเฉพาะหมอดูเนี่ยหลายๆคู่ไปดูพังล้มเหลวเยอะนะครับหลายหมอดูนะเต็มไปหมดเลยคุณดูในประเทศไทยอ่ะทำไมฉลาดเกินพอฉลาดเกินก็ขี้ระแวงจับผิดย้ำคิดย้ำทำ ไอ้คนที่เป็นคู่มันก็เหนื่อยนะครับคนที่อยู่กับคู่ได้อย่างอาจารย์เนี่ยอยู่ได้เพราะอะไรตลกติงต้องอารมณ์ดีทำให้เราเนี่ยมีค่าที่สุดคู่ครองก็จะรู้สึกว่าเรามีค่าแต่ถ้าคุณไปฉลาดคุณไประแวงคุณไปจุกจิกคุณไปขี้บ่นหมอดูหรือว่าคนแข็งคนแข็งก็ไม่ต่างกันมั่นใจในตัวเองสูงไงพอมั่นใจในตัวเองสูงก็นะครับมันจะมาพร้อมกับความขี้ระแวงพอขี้ระแวงปุ๊บสมองเนี่ยมันจะฝังเลยแฟนจับผิดไงไอคนที่เป็นคู่มันก็รู้สึกเหนื่อยโหทำงานมาเหนื่อยฉันยังต้องมานั่งตอบคำถามฉันยัง เขาจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยกับเราเบื่อตอนนี้มันจะมีความรู้สึกว่าใครเอาใจนะครับคนเอาใจเขาก็อยากจะไปหาคนนั้นเพราะฉะนั้นคนที่คุณจะฉลาดคุณจะเก่งคุณจะเป็นอะไรแล้วแต่คุณจำไว้คนสองคนคือคู่นะครับคุณต้องทำให้คนที่เขาอยู่ใกล้คุณรู้สึกว่า เราเป็นสิ่งที่น่ารักเราเป็นสิ่งที่เอาใจเราเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดเขาจะรู้สึกมีค่าเขาจะหวงเราแต่ถ้าคุณไปจับผิดอ่ะคนมันเหนื่อยจำไว้เลยนะลายมือคุณฉลาดละเอียด
ค่ะ
มันขี้ระแวงมันจะจุกจิกมันจะบ่นโดยไม่รู้ตัวเป็นไหม
เป็น
เพราะฉะนั้นวันนี้นะจำอาจารย์ไว้ ตลกสนุกเราฉลาดกับเรื่องของหมอดูเนี่ยฉลาดหรืออะไรได้หมดอ่ะเป็นที่ปรึกษาคนนู้นคนนี้ได้แต่เรื่องของตัวเองเนี่ยจำไว้เลยนะครับคนสองคนมีทางเดียวหัวเราะสนุกตลกเฮฮาเนี่ยเขายังขอดูดวงขอคิวมา นะจำไว้เลยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีความสุขคุณจะอยู่กับคนนั้นคนนี้ได้นะครับคุณจะอยู่กับใครก็แล้วแต่ได้นะครับใช้กับหมอดูกับตัวเองไม่ได้หลายๆหมอดูนะเก่งฉลาดดังมาก หาคู่ยากขี้ระแวงนะครับพอบางคนรวยรวยก็กลัวเขาจะมาหลอกตัวเอง
อ่า
นะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจำไว้เลยตลกติงต้องอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาอย่างอาจารย์เนี่ยโดนภรรยาว่าโดนภรรยาโอ้ยก็ต้องขอโทษขอโพยเขายกมือไหว้เขานะไปซื้อกาแฟก็ต้องใช้เป็นอาจารย์สำหรับทุกคนลูกศิษย์แต่อยู่บ้านผมเป็นคนรับใช้เด็กซื้อกาแฟ <laughs> นะครับมันจะดีนะทำแบบอาจารย์บอกนะโชว์มือนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้นะครับ นะมาสักอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะลายมือลางสังหรณ์แม่นยำเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นที่ปรึกษาชาวบ้านได้ดีเจริญรุ่งเรืองแต่ใช้กับตัวเองอย่างที่บอกตลกติงต้องเอาไว้เฮฮาอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีนะครับนามบัตรมีไว้แล้วรวยนะเก็บไว้ในกระเป๋า เก็บไว้ในกระเป๋า
ขอบคุณค่ะ
นะครับเฮฮาการเงินการทอง มีความเจริญรุ่งเรืองเดี๋ยวสันเดี๋ยวอาจารย์ขอถ่าย ลายมือซินะครับถ่าย
เลยนะคะ
เวลาสักไปแล้ว นะสองข้างประกบเลยนะครับนี่ นะโอเคเยี่ยมนะ มีแต่สันเรียบร้อยแล้วเจริญรุ่งเรืองขอบคุณคร
ค่ะขัอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
เดินทางมาจากประจวบเลยแถวไหนของประจวบ
อยู่หัวหินค่ะ
หัวหินหัวหินนะแล้วก็ถ้าไปเปิดร้านหรือว่าไปดูดวงไปอะไรนะครับจะทำเป็นอาชีพหรือว่าเอาไว้สำหรับแค่ดูนะครับมีเขาเรียกว่าป้องกันทรัพย์สินหรือว่าเอาไว้เป็นความรู้ จะเอาไว้ไปทำอะไร
อ๋ออันนี้เหรอคะ
จ้ะถ้าเกิดเรียนหมอดูไปแล้ว
ถ้าเรียนหมอดูใช่ไหมคะ อ๋อ
ไปประกอบอาชีพหรือว่า
ไม่ค่ะก็แค่อยากจะดูแล้วก็ให้คนทำบุญเฉย
อ๋อ โอเคได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีได้ทั้ง ประกอบอาชีพเอาไว้เลี้ยงตัวหรือว่าเอาไว้ช่วยเหลือสังคมเพราะว่าสำหรับคนบางคนก็รวยเขามีเงินมีทองอยู่แล้วเขาก็เอาไว้คืนให้กับสังคมช่วยสังคมหรือ3เอาไว้ป้องกันทรัพย์สินตัวเองนะขอบคุณมากนะครับจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมร่ำรวยร่ำรวยมีความผาสุกเจริญตลอดชีวิต
ๆค่ะ สวัสดีค่ะ